ฟิล์มกันสะเก็ดหินได้จริงไหม แล้วกันได้แค่ไหน วันนี้เราเลยเอาหนึ่งในผลแลบที่ ARCTIC ส่งไปทดสอบจากสถาบัน SGS มาให้ดูครับ SGS เป็นองค์กรมาตรฐานระดับสากลที่มีมากกว่า 2,600 สาขาทั่วโลก ทดสอบโดยใช้เครื่องนี้ครับ ในการทดสอบนี้ทางแลบจะกำหนดไว้หมดเลยนะครับว่ามีการยิงหินขนาดเท่าไหร่ ความแรงเท่าไหร่ ชนิดหินต้องเป็นหินที่อยู่บริเวณถนนจริง ๆ นี่คือขนาดหินครับ แล้วในการทดสอบนี้นะครับเราขอให้ทางแลบทดสอบด้วยอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ นี่คือตัวอย่างแบบที่ไม่ได้ติดฟิล์มครับ ทีนี้เรามาดูผลการทดสอบของตัวอย่างที่ติดฟิล์ม ARCTIC นะครับ ทางซ้ายจะเป็นก่อนลอกฟิล์ม ส่วนทางขวาจะเป็นลอกฟิล์มออกมาแล้ว ถ้าดูในรูปนี้นะครับแทบไม่เห็นความเสียหายกับแผ่นสีที่ใช้ทดสอบเลยนะครับ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้มากๆอ่ะก็จะเห็นเป็นจุดๆอยู่บ้าง จากการที่หินทะลุเข้าไป ซึ่งเป็นไปได้ครับ เนื่องจากหินมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ บางก้อนมีความคม แต่ฟิล์มก็สามารถช่วยลดความเสียหายได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่คือภาพที่ติดฟิล์มกับไม่ติดฟิล์มนะครับ